iPhone สิบหก รุ่นใหม่นะครับ
ปะทะ iPhone สิบห้า รุ่นเก่านะครับ
ถ้าเอามาเทียบกันตรงๆเนี่ยสองรุ่นนี้มันต่างกันตรงไหนเออเดี๋ยวเราเอามาเทียบสเปคให้ชัดๆดูในคลิปนี้เลยนะครับเผื่อได้ถูกใจได้ไป
มันต่างกันตรงไหนอะ
โอ้โห หลังจากเปิดตัวไปนะครับงานเปิดตรงเปิดตัวหลายคนก็รอดูกันอยู่รวมไปถึงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวฮาร์ดขึ้นมาว่าหลุดนั่นหลุดนี่เป็นยังไง
เปิดตัวมาละ ครับ เยอะแยะมากมาย
ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone สิบหก นะครับเป็นที่มิตรหมายสำหรับใครที่หลายคนรอซื้อกันอยู่เออทีนี้เลยจะมาเทียบกันชัดๆในตัวของฉบับสเปคก่อน
ครับ แน่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับให้เทียบกันข้อต่อข้อเลยเห็นความต่าง
เพราะว่าเพราะอีกระยะหนึ่งเลยกว่าจะมีเครื่องจริงมาอ่า
ใช่เพราะยังไงเครื่องจริงก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งของจริงเป็นยังไงเอาเวอร์ชันสเปคที่เราได้เห็นกันก่อนเอ
ครับ
อเริ่มแรกในฝั่ง สิบห้า สิบหก นะฮะข้อแตกต่างโผล่มาจ้าเอ๋หลักๆคือเรื่องอะไร
เรื่องสี
เรื่องสีเลยนะ
แต่รอบนี้ก็มาเหมือนเดิมมีห้าสีเหมือนเดิมเลยเปิดตัวมา
ห้าสีโทนการเรนเจอร์
ครับ
เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือปรับเฉดต่างๆขึ้นมามาในฝั่ง
อืม นิดหน่อย
สิบห้า เดิมก็จะมีสีชมพูอ่าชมพูสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีดำก็จะเป็นโทนพาสเทลอ่อนๆตอนนั้นก็ถือคือว่าเปิดเข้ามาแบบโหว้าวมากชอบมากโทนนี้นะพอมา
ชมพู สีฟ้า สีดำ ครับ อืมสวย
สิบหก ปุ๊บคงใช้โทนเดิมไม่ได้แน่นอน
เป็น แต่ก็ยังยังถือว่าน่าเป็นพาสเทลอยู่นะแต่เป็นพาสเทลที่
อืมโอเคพาสเทลแหละ
ที่เข้มขึ้นมาหน่อยแล้วกัน
พาสเทลที่เพิ่มแซบ
ขึ้นมา
ขึ้นมานะอ่ามีสีอะไรบ้างทีอาม
ครับ สีที่แบบเป็นสีชูมาเลยก็คือสีน้ำเงิน ultramarine นะครับ marine marine และอีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวอมฟ้า
<laughs> เออชื่อยากจังเลยอ่ะ อ่าเขียวมรกตปะ
เนาะ เขียวมรกตนั่นแหละเนาะที่เราชอบพูดกันแล้วก็สีชมพูที่ก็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 คล้ายกันอยู่นะ
เออ เป็นหลากสีที่เหมือนกันของทั้งคู่ที่มีสีชมพูเหมือนกันแต่นี่จะเป็นชมพูแบบสิบห้าชมพูพาสเทลพาสเทลอ่อนๆหวานหวานถ้าเป็นชมพูสิบหกก็จะดูแบบ
ที่เหมือนกัน พาเทลพาเทลจางๆอ่อนๆ เข้มขึ้นมาเลย
มันจะเข้มขึ้นอ่ะ
อ่ะเข้มขึ้นนิดหนึ่ง
มันจะเข้มขึ้นอ่ะมันต่างกันชัดเจนเลยนะฮะชมพูก็จะแป๊ดๆขึ้น
อ่ะฮะ แป๊ดขึ้นมาหน่อย
เออ
และอีกสีก็คือสีที่รุ่นสิบห้าไม่มี
ไหน
สีขาว
เออ
อืมกลับมาแล้ว
อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนทำให้คนเนี่ยอาจจะมาเอาสิบหกเยอะขึ้นเพราะช่วงสิบห้ามีคนถามมาเยอะพี่สิบห้าไม่มีสีขาวเหรอ
ครับ นั่นแหละ
ใช่มันไม่มีสีขาวมันมีแต่สีฟ้า
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่เหมือนจะไม่เปิดตัวใหม่มาด้วยนะ
ไม่มีด้วยไม่มีสีใหม่มาเลยนะสีฟ้ากับสีขาว
ใช่ไม่เปิดสีใหม่มาด้วย ครับ
ก็ต่างกันชัดเจนเลยในแง่ของโทนนี้ส่วนอีกสีหนึ่งที่เหมือนกันก็คือสีดำนะฮะ
ครับ ดำอุ้ย
ซึ่งแอบโทนคล้ายกันอยู่นะถ้าดูตามรูปเนาะ
โอ้โห แต่ตามรูปนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยแต่ในฝั่งของสิบห้าเนี่ยอาจจะออกแบบเหมือนเทาๆมันแบบติดควันนิดหนึ่ง
เออติดเขียวๆหน่อยถ้าดูตามรูปนะเออเดี๋ยวรอดูตัวจริงอีกทีว่าถ้าเทียบสีดำอะไรยังไงมันจะโอเคน่าใช้กับกันในความเป็นสีดำไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนๆชอบสีไหนถูกใจกันไหมก็คอมเมนต์บอกกันด้วยในเรื่องของสีเนาะนอกจากสีดีไซน์หน้าตาอันนี้ก็เปลี่ยน
ติดหน่อยๆ ครับ ครับ คอมเมนต์แล้วกัน นะ ก็ นิดเดียวใช่ว่าย้อนยุคนิดหน่อยแล้วกัน
ก็จะเปลี่ยนดีไซน์มาตั้งแต่ตอนสิบสองเอ้ย
สิบสิบสิบสาม
จะเปลี่ยนดีไซน์มาตั้งแต่ตอนสิบสามเป็นแนวทะแยงมาละอ่าสามปีคนชินกันมานะขอกลับไปเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม
ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ กลับไปเป็นแบบแคปซูล
เอ อเป็นแนวตั้งแต่เป็นแบบแคปซูล
ม
ถ้าย้อนกลับไปตัวนี้ก็อยู่ที่ iPhone iPhone สิบ iPhone เท็น
ครับ
เอส เท็น เอส Max นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ก็เก่าอยู่
เออ นอกจากก่อนก่อนก่อนจะเปลี่ยนไปเป็น สิบเอ็ด เนาะ โอเคอะดูหน้าตาน่ารักขึ้นหรือเปล่า
อืมนิดหน่อยนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคน่าใช้
นิดนึงนิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะเรียงมาเพื่อเหตุผลในแง่ของฟีเจอร์บางอย่างในใช้ในการใช้คู่กับตัว Vision Pro ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าดีไซน์ก็แปลกใหม่สดใหม่ขึ้นเลยมั้งเนาะ
อือฮึโอเค
ถัดมานะฮะ นอกจากดีไซน์ที่เปลี่ยนไปแต่ยังคงเหมือนเดิมที่ขนาดหน้าจอด้วย ตัว สิบหก กับ สิบห้า ตัวธรรมดาเนาะเรื่องตัวเริ่มต้นก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกัน
เป๊ะๆยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาแต่ที่เขาบอกว่าเพิ่มเติมมาคือเรื่องของความแข็งแรงแข็งแกร่งของหน้าจอนะครับที่บอกว่าจะใช้ตัวของเอ่อ
เออ อือฮึ Ceramic Shield ตัวใหม่
ตัวใหม่
อ่าตีบวกอัปเกรดขึ้นมานะฮะ
อ่า
เป็นขั้นสุดของ Ceramic Shield นะฮะ
แต่ยังไงสุดท้ายแล้วก็
ติดฟิล์มอยู่ดีครับ
ใช่แล้วนะครับ
<laughs> นะเออใช
แต่แข็งแรงแค่ไหนก็ไม่ได้ใช้นะครับอืม
่ นอกจากนี้ในฝั่งของดีไซน์
อือฮึ
เออเสริมมาแน่หน้าจอเท่ากันแล้ว ดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของปุ่มที่เพิ่มมาที่ข้างขอบเครื่อง
นิดหน่อย นี่
จากเดิมเอ่อถ้าเป็นตัว สิบห้า นะ มีปุ่มที่เปลี่ยนไปก็คือตัวแรกจะเป็นสวิตช์เปิดปิดเสียง Silent Mode Silent Switch นะฮะ
ใช่แล้ว ครับ Silent Mode ไม่ใช่
ก็จะปรับเข้ามาเป็นตัวของ เอ่อ Action Button กับอีกหนึ่งจุดชูที่
Action Button
สิบหก เพิ่มเข้ามา
และชูให้กับทุกรุ่นด้วย
นั่นก็คือตัวของ
Camera Control
Camera Control
ก็เพิ่มมาอยู่ในฝั่งเดียวกับฝั่งของปุ่มล็อกหน้าจอ
เอออันนี้ก็ได้ใช้ในการกดถ่ายรูปนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่อันเนี้ยต้องลองจับของจริงอีกทีนึงนะว่าไอ้ปุ่มตรงเนี้ยเวลาเราจับทั้งเต็มมือ
อืม อืม ดูก่อน จะโดนอะไรไหมอืม
จะโดนอะไรยังไงไหม อุ้งมือเราจะกดไหม หรือคนถนัดซ้ายนะ จับไปนิ้วมือที่อยู่ฝั่งนี้จะกดเต็มๆแล้วยังไงมันจะลั่น
หรือเปล่า
อยู่ดีๆก็เข้ากล้องรัวๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องมามา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มา มา มาดูกันอีกทีนึงเนาะ อันนี้ในแง่ของสเปคด้วย
ครับ
นะครับผมก็จะเป็นต่างกันประมาณนี้
นิดหน่อย
อ่า
ก็เมื่อกี้ดีไซน์ภายนอกแล้วก็มีหน้าจอบ้างแล้วกลับมาเรื่องของสเปคหน้าจอภายในเล็กน้อยแล้วกัน
อ่า อ่าฮะ บางคนบอกโอ้ยหกจุดหนึ่ง
อืม
มันก็เท่ากันแหละ ไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะ
ครับ
Dynamic Island ก็ได้เหมือนกัน แต่มีอะไรเปลี่ยนไหมลึกๆ อยากจะได้หวังสิ่งเนี้ยที่จะมา มาไหม
เก้าสิบเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยเหรอ
เออมาไหม
ไม่มีไม่มี
ว้าย
แต่มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาทุกคนที่บอกเลยว่าความสว่างต่ำสุดเนี่ยหนึ่งนิด
หนึ่งนิด
โคตรว้าวซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ก็ไม่รู้ว่ามาทำไม
เอามาเออเอามาทำไมวะหนึ่งนิดเก้าเฮิร์ตทำไมไม่ให้เอ
ไม่มาเอาสว่างต่ำสุดมาทำไมหนึ่งนิด
อ บางคนอาจจะได้อันนี้มั้งแบบว่าเปิดตอนกลางคืนเงี้ยแสงจะได้ไม่แยงตาเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนเปิดอะไรไว้เงี้ยแฟนจะได้ไม่เห็นว่าเราไถแต๊ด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 
อื ม Yeah, boy.
แต๊ดแต๊ดแต๊ดหรือเปล่าไม่รู้
ใช่อ่ะ ไม่คุ้มมันเก้าสิบเฮิร์ตซ์ลื่นกว่า
ก็ไม่รู้แต่ถ้าดูสเปคโดยรวมคือเหมือนกันหมดเลยความสว่างสูงสุดความละเอียด
เออ เหมือนกันเป๊ะ
contrast อะไรต่างๆคือเหมือนกันหมดยกเว้นความสว่างต่ำสุดคือหนึ่ง nit แค่นั้นเลย
ครับแค่นั้นเดียวแค่อย่างเดียวเลยที่เพิ่มเข้ามาในสิบหกซีรีส์ด้วยแหละทั้งหมดเลย
ตามนั้นนะฮะในเรื่องของหน้าจออันนี้คือสเปคเขาบอกมาตามนี้เลยถัดมาถัดมานะฮะนอกจากที่หน้าจอขอเสริมลึกในเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนัก
ครับ อือฮึ
รอบนี้นะฮะ iPhone สิบหก เขาบอกว่าเบากว่า iPhone สิบห้า นะครับเออถึงแม้ว่าความสูงความหนาความกว้างความหนักเท่าเดิม
เฮ้ ย จะเหมือนกันเหรอ ครับ
แต่เบากว่าตั้งหนึ่งกรัม
หนึ่งกรัม คือมันแยกไม่ออกเหรอถ้าหนึ่งกรัมนะ
นะแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยเบากว่าลงกว่าเดิมนั่นแหละนะตั้งหนึ่งกรัม
ครับ
นะเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
เนี่ยเบาซะหน่อยเบาซะหน่อยก็ต้องลองดูว่าถ้าจับเครื่องจริงไอ้หนึ่งกรัมมันจะมีผลอะไรขนาดนั้นไหม
มันจะประมาณเออใช่นะครับ
นะก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งตอนหลังเปิดตัวได้ของกันจริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งถัดมาในเรื่องของการทนฝุ่นทนน้ำอันนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ก็ เหมือนเดิม
นะไอพีหกสิบแปด
น่าจะสูงสุดอยู่แล้วเนาะ
สูงสุดเท่าไหร่หกเมตรสามสิบนาที
ครับ โอ้โห
ตามนั้นตั้งแต่ iPhone สิบห้า มาแล้วล่ะ
ยาวๆมาเลยนะครับ
นะครับ มาถึงเรื่องที่สเปคเขาเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยข้ามแล้วก็ก้าวกระโดดขึ้นมาเหมือนกันก็คือเรื่องของชิปใช่ไหมตีอาร์ม
ชิป ครับผมก็คือในซีรีส์สิบหกตอนนี้จะใช้เป็นชิปแบบเขาเรียกว่าเป็นเลขเดียวกันแล้วกันซีรีส์เดียวกันหมดเลย
อ่า อืม
ซึ่งล่าสุดที่เป็นซีรีส์เดียวกันก็คือตัวของ iPhone สิบสาม
สิบสาม ก็คือตอนนั้น เอ สิบห้าล้วนใช่ไหมเออ
สิบห้าครับ แล้วก็พอมาเป็นสิบสี่ปุ๊บอ้าวแยก
แยกเลยนะฮะรู้สึกว่าไอไอการตลาดตรงนี้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ไม่ค่อยไม่ work ครับ
เออเลยกลับกลายเป็นว่าขอเป็นเป็นแก๊งชื่อเดียวกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะเออเอาจริงนะสังเกต
อือฮึแล้วพออ่ะ
Apple มาหลายรอบแล้ว
ครับ
ว่าปกติถ้าเขาจะลองอะไรอ่ะจะลองสองปีเว้ย
สองปี
ถ้าไม่ work ไม่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนอีกแล้วใช่
ใช่ไหมอย่างมินิก็คือสิบสองมินิสิบสามมินิไม่ work เปลี่ยน
เปลี่ยน
นะฮะเลขชิปแบ่งครึ่งกัน ไม่ work สิบสี่
สิบสี่
สิบห้าไม่ work เปลี่ยน
ไม่ work เปลี่ยน
เออ
ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น เอ สิบแปด Bionic กับ เอ สิบแปด Pro
นะฮะก็แค่แค่เติม
อ่า
Pro ขึ้นมาแต่ก็ใช้เลขเดียวกัน
นิดหน่อย ครับ
นะครับซึ่งตัวเดิม เอ สิบหก ก็ข้ามขั้นมาเลย
เอสิบหก Bionic ก็ถือว่าข้ามมาหนึ่งขั้น
ไม่มีไม่มี เอ สิบเจ็ด นะ
ใช่ไม่มี
แต่ถ้ามองในแง่ลึกๆ ซี พี ยู อะไรต่างๆก็ core จำนวน core เท่าเดิม แต่ตัว
ครับ
เอ สิบแปด นะครับเขาใช้เป็นสามนาโนเมตรก็ความเล็กของตัวนาโนเมตรอ่ะมันจะเล็กหน่อยสามารถยัดได้เยอะขึ้น
เล็กลงมา อือฮึ
อ่าในขนาด core ที่เท่าเดิมก็อาจจะช่วยในการประมวลผลมากขึ้นนะเห็นเขาบอกว่าประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในแต่ละแบบทั้ง ซี พี ยู ทั้ง จี พี ยู จี พี ยู อาจจะเยอะหน่อย
ครับ
เออแต่ก็ต้องลองดูจริงๆว่าไอ้ความที่เยอะขึ้นเนี่ย
มันจะเออช่วยตรงไหนอะไรยังไงไหลลื่นตรงไหนบ้างแต่ก็อย่างที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าในส่วนของเรื่องแรมเนี่ยก็อาจจะได้เป็นแรมแปด
เออ ครับ แรมแปดเพื่อขยับขึ้นมาเพราะมันมีผลกับฟีเจอร์หนึ่งที่ปีที่แล้วก็หักหลังใครหลายๆคนไปเหมือนกันทั้งที่
อืม ครับ
iPhone สิบห้า เหมือนกัน
ใช่
ก็ไม่ได้ Apple เอ ไอ
อ่าเศร้าเลยว่ะ
อืม รอบนี้นะครับขยับเข้ามาก็คือทั้งแรมทั้งชิปในตัวของ iPhone สิบห้า ก็สามารถที่จะทำให้รองรับ Apple Intelligence หรือ Apple เอ ไอ เข้ามาได้กันหมดเลยอ่า
ครับ ทั้งซีรีส์
ก็ถือว่าเปิดจักรวาลนะความเป็นทุกรุ่นแล้วกันที่ได้
ครับ
เอ ไอ นะครับแต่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 ต้องบอกก่อนนะครับว่า Apple เอ
อืม ตอนนี้ยังไง
ไอเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้
อ่า
เพราะว่าอะไรในงานเปิดตัวเขาบอกว่าถึงเปิดตัวถึงวางขายจริงๆ
อือฮึ
ก็ยังใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเริ่มเปิดใช้กันเดือนตุลา
เอ้า อ้าว
ซึ่งตุลานี้ก็ต้องเป็นฝั่ง ยู เอส
อ้าว
อ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
นะแล้วก็มีมีงานบอกอีกเฮ้ยงั้นก็นี่ไงธันวาเรามีให้
ยังไงต่อ
ก็ยังอยู่ในโซน ยู เอส อยู่ดี
อ้าว
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ้าวแล้วไทยก็เคว้งเลยดิ
ปีหน้า next year นะฮะขึ้นมาอีกห้าจังห้าประเทศซึ่งก็ยังไม่มีไทย
มีไทยไหม อ้าว แล้วจะได้ใช้ตอนไหน
ตามนั้นฮะ อันนี้คือแบบ เฮ้ย
งงเลย
ก็รองรับ เอไอ นะ แต่ทำไมก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ เออ
ก็ต้องรอไปปีหน้ายังไม่มีรายชื่อไทยโผล่เข้ามาเลยนะถ้าอยากจะใช้จริงๆ อันนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวของภูมิภาค
อ่า
ให้ไปใช้ในฝั่งของต่างประเทศ ยู เอส อะไรต่างๆตรงนี้
อือฮึ
ซึ่งก็อาจจะแลกเปลี่ยนเทรดอะไรบางอย่างกับแง่ของ
คือ ซื้อองค์ซื้อแอป
ซื้อแอปในราคาไทยหรือต่างๆและต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเครื่องอ่ะ
คือจะลำบาก เอาง่ายๆมันจะลำบากละ
เออโซนภูมิภาคต่างๆมันก็มันก็จะต้องเปลี่ยนเข้าไปเพื่อที่จะได้ใช้ และแต่คนละกันที่อาจจะสะดวกใจขยับไปใช้ภูมิภาคฝั่ง ยู เอสนะครับ
อ่าจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนคิดเหมือนกันว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีเนาะ
เออถึงสิบห้าไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไรละ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันทั้งคู่อ่ะ
อืม
นะฮะก็ตามนั้น
ครับ
เออถัดมานี้มีการอัปเกรดขึ้นมาประมาณหนึ่งด้วยแล้วกันนะหลายคนก็ชูเหมือนกัน
ประมาณหนึ่ง
iPhone ก็นี่ไงเด่นในเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องกล้อง
เรื่องกล้องนะครับ
เอ อกล้องรอบนี้ต่างกันยังไงดีอาม
กล้องรอบนี้ก็จากตัว iPhone สิบห้า เป็น สี่สิบแปด ล้าน กล้องเอ่อ
อือฮึ
เลนส์ wide แล้วก็ตัว Ultra Wide สิบสอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนจะเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืม
สำหรับกล้องหน้านะครับผม
อืม
แล้วก็ในฝั่งของ สิบหก ที่เขาบอกอัปเกรดมาเนี่ย คือจะเป็นในฝั่งของความ เขาเรียกว่าไง การเก็บคุณภาพไฟล์ต่างๆของเลนส์ สี่สิบแปด ล้านเนี่ย
สี่สิบแปดล้าน
จะดีขึ้นมากกว่าเดิม
อ่าดีขึ้นในแง่ของอันเนี้ยเขาเปลี่ยนชื่อเลนส์หลักเขาใหม่นะ
อืม ใช่
แต่เมื่อก่อนเขียนว่ากล้องหลักอ่าอันนี้เปลี่ยนเป็นว่าฟิวชั่น
ครับ เพิ่มเติมมา
สี่สิบแปดล้าน เพราะว่าเหมือนเขาจะเอาไปผสมผสานในแง่ของการให้ถ่ายตัวของ
ถ่ายมาโครได้ด้วย
macro ได้ด้วย รวมไปถึงการคูณสองเลนส์
อืม
tele ให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นจากเดิมอาจจะเป็นการ
อ่าใช่
crop เซนเซอร์จาก สี่สิบแปด ล้านอะไรต่างๆตรงนี้เข้ามาแต่อันเนี้ยจะเป็น crop ที่ตีบวก
ตีบวกเข้ามาอีกให้ภาพมันดูแบบดูดีขึ้นกว่าเดิม
เออ ดูดีขึ้นในการถ่ายคูณสอง
อ่าฮะ อือฮึ
นะครับรวมไปถึงอันนี้ลึกๆอีกหน่อยนะในฝั่ง ultra wide ก็จะมีการปรับ F ให้มันกว้างขึ้น
อ่าฮะ
จากสองจุดสี่ในตัวสิบห้าเป็น
ก็เหลือเป็นสองจุดสอง
สองจุดสอง ก็อาจจะเก็บแสงเก็บสีเก็บสันความเบลออะไรต่างๆตรงนี้อาจจะมาดีขึ้นด้วย
อืม อือฮึ
นะครับ
แต่มันก็แบบแทบจะน่าจะเฉพาะกลุ่มจริงๆเนาะ คนที่แบบอาจจะเล่นแบบเรื่องของการ
อืม
ถ่าย F น้อยๆ F อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ นะครับก็ต้องก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงเออแต่อันนี้ในกล้องนะครับนอกจากตรงนี้ที่อาจจะเปลี่ยนไม่ได้เยอะมากแต่เขาก็เพิ่มฟีเจอร์อย่างอย่างที่บอกตี๋อาร์มบอกว่าสามารถถ่าย macro ได้ซึ่ง
มาโคร
macro ตรงนี้นะจากที่ลองใช้ตี๋ไอใช้ตัว สิบห้า Pro Max มาก่อนที่ถ่าย macro มาก่อนแล้วเนาะ
อ่า เออว่ะ
มีจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณามากๆนะครับแล้วเป็นการพูดตั้งแต่ตอนลือกันละว่าถ้าได้เลนส์
ครับ
macro จริงๆทุกคนจะประสบพบเจอปัญหานี้คือ
อ่าฮะ
เลนส์มันจะสลับให้เอง
ในกล้องธรรมดามันปิดได้แหละ ไม่เป็นไร
ใช่กล้องแอปกล้องปกติมันปิดได้แต่พอไปอยู่ในฝั่งของแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันนะครับ
อื่นๆ อืม
เวลาเราถ่ายอย่างเงี้ยเราเข้าใกล้อ่ะมันจะสลับอีกเลนส์ให้อัตโนมัติเลยมันจะรู้สึกถึงความ
มันปึ๊บ มันจะเด้งอ่ะปึ๊บ นิดหนึ่ง
บื้อบาพลึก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 ไปมาไปมาอย่างเช่น
อือฮึ
TikTok เห็นได้ชัดเจนอันนี้ปิดไม่ได้
ครับ
เวลาเราถ่าย insert เข้าใกล้ปุ๊บสลับอีกเลนให้เลย
ปวดหัวแน่นอน
ใช่ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนที่เอาสิบหกไปจะปวดหัวเรื่องนี้หมดแน่ๆ
จริง เออ ครับ กลับกลายว่าเป็น
นะครับผม
เอ๊ะ แต่กลายเป็นข้อเสียเลยหรือเปล่า
เออแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้เป็นสายที่เป็น
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
creator อาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้เหมือนเราไงเออเนาะ
อือฮึอือฮึ
ก็ตามนั้นไปมาเล่าให้ฟังแล้วกันรวมไปถึงเรื่องของการที่จะถ่ายตัวของรูปภาพเชิงมิติพื้นที่โอ้โหชื่อซะยากจ้ะจริงๆก็คือเอาไปใช้ในตัวของ
อ่า
เอ่อ Vision Pro
อ่าฮะ
นะมันเลยกลายเป็นว่าไอการเรียงเลนส์แบบใหม่เนี่ยก็เพื่อเอื้อตรงนี้ด้วย
มันก็ ส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะ
นะครับมันคือการยังไงเนาะ
อ๋อ เพราะว่าตัวเมื่อก่อนที่ถ่ายได้ในตัว Pro เพราะมันมีตัวของเลนส์ tele อยู่แล้วหรือเปล่า
เออเนี่ยมีแบบว่าเสริม tele ตรงนี้เข้ามานะครับอันนี้พอ
อ่าฮะ อืม
ultra wide ต่างๆ มันกลับมาอยู่ในการเรียงตรงนี้เสริมเพิ่มเติมเข้าไป
อืม อืม
นะครับมันก็เหมือนการเรามองมุมมองทั้งสองด้านทั้ง ultra wide ทั้งเจาะด้วย
แบบนี้ เหมือนเป็นสายตาเลย
นะครับเป็นมุมสายตานะครับการเรียงกล้องมันเลยขอขอเป็นอย่างนี้
อืม
น่าจะเป็นการปรับมาให้ดีกว่า
อ่าฮะ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง
นะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียงกล้องด้วย
ครับ
เนาะแต่ถามว่าก็ยากอยู่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันในฝั่งของต้องมี
ใช่
Vision Pro อ่ะต้องมี Vision Pro เป็นแสนอีกอ่ะเออก็ต้องก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งอุ้ยอันนี้เพิ่มมาก็คือ
ใช่เป็นแสนอีกอ่ะ อืม เรื่องของ
การเคลือบสารสะท้อน
บนผิวเลนเอาง่ายคือก็น่าจะเป็นเรื่องของแสงอย่างเช่น
บนผิวเลนส์
เราไม่ได้ใส่แบบกระจกเข้าเลนเนาะ
อืม
เป็นแบบเลนส์เฉยๆอ่ะ อาจจะมีบางช่วงบางมุมที่มันมีแสงกระทบทำให้ภาพเข้ามาเป็นแบบเหมือนโบเก้
อืม มี bokeh จวิงจวิงจวิงเข้ามา
ซึ่ง บางทีอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ตรงนี้เขาอาจจะเสริมลงมาแบบว่า
เออ
เออ ให้มันสะท้อนน้อยลง แต่สุดท้ายนะครับ เราก็
ติดฟิล์มกระจกกันเลนอยู่ดี
ครอบเลนเหมือนเดิม <laughs> อ่ะ ทุกอย่างคือ
<laughs> นะแล้วตอนนั้นก็ปกป้องเสริมๆกันไปนะครับอ่ะในฝั่งของการถ่ายวิดีโอด้วย
ครับ อ่ะฮะ
ในฝั่ง สิบหก เขาก็ตีบวกเข้ามา
อ๋อ เรื่องไมค์ไง
เรื่องไมค์
เออ ที่เราพูดถึงกันอยู่
ใช่ไมค์ตัวของ สิบหกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการตีบวกให้สามารถเก็บเสียงได้ดีขึ้นรวมไปถึงการตัด noise การลดเสียงต่างๆได้มากขึ้น
อือฮึ
และแอบเห็นในตัวเปิดงานเปิดตัวก็คือเรื่องของชูระบบใหม่ ไม่รู้ว่าแอปยังไงแอปแยกหรือแอปอะไรเนาะ
แอปไหน อืม
ที่สามารถปรับการรับเสียงได้ว่าแบบรับแค่เฉพาะคนในเฟรมรับแค่ให้แบบตัดเสียงน้อยไปหมดเลย
อ่า
หรือรับเสียงทั้งหมดอะไรเงี้ยสามารถปรับได้
อืม ขนาดนั้นเลยคืออันนี้คือไมค์จาก
เออ ไม่จากตัวเครื่อง
ไอไออย่างเช่นเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ถือปุ๊บเอาแค่คนในเฟรมเก็บแค่สองคนนี้จับว่าไอ้สองคนเนี้ยเก็บแค่ตรงนี้เลย
อืม
หรือเก็บแค่ตรงคนนี้แล้วตัดเสียงน้อยเข้าไปอีก
โอ้โห
หรือจะเปิดหมดเลย เก็บทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องรอดูว่า
เอ้า มันจะทำได้ขนาดนั้นเลยไหม
มันดูยืดหยุ่นความเจ๋งยังไงบ้าง
อืม
อันนี้น่าจะเหมาะกับกับคนที่เป็นสาย creator หรือว่าบางทีมีห้องที่
เออใช่ใช่ใช่
จำกัดนะฮะห้องมีเสียงสะท้อนนู่นนี่นั่นเออไมค์ก็น่าจะเก่งขึ้นตรงนี้ด้วยหรือเปล่าหรืออยากจะลองเหมือนกันเออถ้าเราอัปเกรด
อืม อยากรู้ อยากรู้เหมือนกัน
เนี่ยถ่าย TikTok น่าจะได้ยินเสียงเราชัดขึ้นเนาะ
ครับ
นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ตามนั้น เมื่อกี้เป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโออะไรต่างๆรวมไปถึงกล้องหลังซะส่วนใหญ่บางคนบอกกล้องหน้าพี่มีอะไรต่างบ้างกล้องหน้าดูตามสเปคคือไม่ต่างเลยเลย
กล้องหลัง ครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ
เหมือนเดิมเป๊ะอาจจะแค่แค่เพิ่มแบบว่าอัด
เป๊ะ
Dolby Vision
Vision อีกแล้วเหมือนเดิม
เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ไม่มีอะไรต่างเลยเนาะเหมือนกัน
อืม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง สิบสอง ล้านเหมือนเดิมนะครับ
เออแล้วเนี่ยความสบายใจ
ตรวจจับการชนเหมือนเดิม
<laughs> ความสบายใจตรวจจับการ การชน Crash Detection เอส
ครับ
โอ เอส รวมไปถึงการใช้เอ่อ Satellite ซึ่งในประเทศไทยไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
นะสามปีแล้วยังไม่ได้สักทีอยู่เลย
ก็ไม่ได้ที
ที่แบบว่าโทรดาวเทียมนะนะ
อืมนานซะเลย
ก็ไม่ได้
สัญญาณ
มีอะไรอีกสัญญาณ
ก็จะมีอยู่แค่เรื่องของ Wi-Fi เจ็ด
อ่าอันนี้อัปเกรดขึ้นมารองรับตัวของ
อืม
Wi-Fi เจ็ดนะครับผมซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่จะช่วยให้การจับ
อือฮึ
Wi-Fi เร็วแรงเสถียรมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องดูว่าในประเทศไทยจะเอา
ดีขึ้น ครับ
Wi-Fi เจ็ดมาเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ครับ
นะครับผมก็ยังยังไม่ไม่ได้แพร่หลายมากขนาดนั้นเนาะ
ก็คือน่าจะอัปเดตขึ้นมา อัปเกรดขึ้นมาเพื่อให้รองรับในอนาคตมากขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
ซึ่งตอนนี้ในไทย เท่าที่บอก เท่าที่บอกเลยคือก็
หลายอย่าง
ยังใช้อะไรหลาย ๆ อย่างไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ Face ไอดง Face ไอ ดี ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีการเพิ่มเติมเป็น
ครับ
gen ใหม่ขึ้นมา
อืม
นอกจากนี้ก็ก็ปกติถือว่าเป็นเป็นการ Face ไอ ดี ที่ที่ถือว่าสมบูรณ์ประมาณนึงอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของการใช้งาน
นิดหนึ่งอันเนี้ย
พลังงานหรือว่าแบตเตอรี่นี่แหละ
อืม ใช่ครับ
Apple มักจะเปิดตัวมาปุ๊บยังไม่บอกนะครับผมว่าได้เปลี่ยนเพิ่มมากี่มิลลิแอมอะไรเงี้ยเขากะจะไปใช้ในแง่ของการ
มิลลิแอม แบบใช้เล่นได้นานสูงสุดเท่าไหร่เท่าไหร่
เออเทียบวิดีโอนานสูงสุดต่างกันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่ง สิบห้า ถ้าเขาบอกตีอย่างเงี้ยเล่นวิดีโอสูงสุดสมมุตินะ ได้ ยี่สิบชั่วโมงเออ
ยี่สิบชั่วโมง
ก็ถือว่านานพอตัว
ก็นานนะ เอาจริงใครจะไปดู ยี่สิบ ชั่วโมงขนาดนั้นนะเออนะ
<laughs> จริง อ่ะแต่
อืม
สิบหก อันนี้เขาบอกว่าตีตีบวกเข้ามานะฮะ แบตอยู่ได้นานขึ้น
เฮ้ย
เอ้ย เพิ่มมาอีกการเล่นวิดีโอจาก ยี่สิบ ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองก็
ก็พอตัวพอตัวอยู่นะ
ต้องรอดูกันไป
ครับ ซึ่งตรงนี้เหมือนอาจจะมีการรองรับชาร์จที่วัตต์เยอะขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าในเนี้ยมันเขียนมาว่า หรือใช้คู่กับอะแดปเตอร์ สามสิบวัตต์เพิ่มขึ้นมาด้วย
สิบวัตต์ อือฮึ
Apple เขาก็ชอบไม่ค่อยไม่ค่อยชอบบอกว่า
อ่าฮะ
กี่วัตต์กี่วัตต์อะไรเงี้ยเขาต้องมีการไป test กันเองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอ
ซึ่งก็ต้องมีต้องได้เครื่องจริงก่อน
รอเครื่องจริงอีกรอบหนึ่งนะเซนเซอร์ก็ไม่มีอะไรซิมการ์ดก็รองรับเอ้ยดีนะยังยังยังคงมีซิมอยู่เออ
นะครับ เหมือนเดิม ยังมี eSIM รู้ตอนแรกที่เราบอกว่าอาจจะไม่มี eSIM เอ้ยอาจจะไม่มี Nano SIM
เออ นะดีนะ
โอ้โห
ถ้ายังแบบยังใส่ซิมได้นะเพราะในต่างประเทศฝั่งสหรัฐกลายเป็นโมเดลที่ไม่ใส่ใส่ซิมไม่ได้แล้วเป็น eSIM ล้วนเออ
ครับ ต้องเป็น eSIM ทั้งหมด
โดยรวมก็
เหมือนเดิมนะครับ
ยู เอส บี ซี นะเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ยังไม่ได้อัปเกรดว่าให้กลายเป็นแบบ ยู เอส บี ซี เหมือนตัว Pro รุ่นเก่า
ครับ
เนาะที่รองรับ Thunderbolt เร็วแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีหนึ่งเรื่อง
ไวขึ้นใช่ สำคัญหรือเปล่า
สำคัญมากๆนี่คือเรื่องของราคาครับผม
อือหือ
แอบราคานี่แหละเป็นตัวชี้วัด พี่จะโม้อะไรมาก็ได้สปงสเปคมันต่างกันยังไง
ว่าน่าซื้อหรือเปล่าอืม
ถ้าราคามันแพงผมก็ไม่ซื้อซื้อไม่ไหว
อ่ะ
สิบห้า เปิดมาราคาเท่าไหร่
สิบห้าในตัวเริ่มต้นเปิดตัวมันที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยนะว่าเปิดตัวนะ
วันเปิดตัวนะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย อาจจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์ค่าเงินบาทอ่อนตัวนู่นนี่นั่นนะ
อ่อนด้วย
Apple เขาเลยปรับราคาเริ่มต้นมา
ขึ้น
สามหมื่นสองพันสูงๆไปเลย
ครับ
แต่ สิบหก
เฮ้ย
ราคาเปิดมา
ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อืม
ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม
อื้อหือ ไม่ถึง สามหมื่น
อันนี้แหละ อันนี้แหละ โอเค ถือว่าหน้าตาก็น่ารัก ราคาก็น่าคบ
ใช่
เอ
และอย่างที่ตี๋อาร์มชอบมากคือเรื่องของการไม่กักอะไรใหม่ๆ
อ
อย่างเช่นเรื่องของปุ่ม
อือฮึ
ที่ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้อย่างตัว Action Button น่ะตัวธรรมดาตัวพัดไม่ได้
เดินไม่ได้
แต่รอบนี้คือตัว สิบหก ธรรมดา สิบหก พัดก็ได้
Action Button ก็ได้ ตัว
อือฮึ
Camera Control ก็ได้
Camera Control ก็ได้
นะครับ ก็มาในราคา สองหมื่นเก้าพัน ปรับลงมาอีกก็น่าสนใจขึ้นเยอะ
อืม ครับ
นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าณตอนนี้นะ
อืม
สิบห้า ก็เริ่มมีการปรับราคาในหน้าเว็บเหมือนกัน
ลงมาเหมือนกัน
จากเมื่อก่อน สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันเก้าร้อย
ตอนนี้เหลืออยู่ที่
สองหมื่น หกเก้าร้อย ก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะ เป็นในเป็นในเวเนี้ยสองหมื่นหกกับสองหมื่นเก้าเป็นยังไงดี
ก็อย่างที่ตี๋ไอ้บอกนะ เอ ไอ ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราซื้อไม่ซื้อนะครับ หลาย ๆ อย่างที่พูดถึงมาเนี่ยไอ้เรื่องที่ชูมาคือเรื่อง เอ ไอ
เออ เอ ไอ ที่ชูกันมา
ใน ในไทยยังไม่มีแผนไง
หรือปีในจะได้ เอ ไอ ในประเทศไทยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ต้องดูอย่างอื่นแล้วล่ะที่ไม่ใช่
ก็ไม่รู้
เอ ไอ ว่าเราจะต้องแลกมากับ
ใช่
สามพัน เพื่ออะไร
อืมชิปเหรอ
ชิป camera control เหรอ สี
สีเออ
ความสว่างต่ำสุดหนึ่ง nit
หนึ่งนิด ที่จริงๆ เอาไปเปลี่ยนเป็นเก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ได้นะ Apple
Wi-Fi เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยเหรอ แอบรู้สึกว่าความเป็น สิบห้า มันก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งกับราคาตรงนี้แต่ถ้ายิ่งถ้าสมมติในอาตี๋นะไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปวิดีโอก็ตาม
นิดหน่อยเนาะ อือฮึ ครับ
มันลงไปมากกว่านี้ได้ สองหมื่นสี่พัน อะ
สองหมื่นสี่สองอืม
สองหมื่นสี่พัน หรืออย่างเก่งก็อาจจะ สองหมื่นสามพัน อันนั้นน่าโดนน่าสนใจมากๆกับความเป็น
อ่าฮะ
สิบห้า เลยนะ
ครับ
เออ
แต่ถ้าเป็นตี๋อาร์มเนี่ย ในมุมของ สิบหก นะ ราคานี้บอกเลยว่าสะใจสั่นเลยอะ
เออ มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะ
สั่นเลยน่าเล่นแต่เคยไปแบบเจอราคาแบบ สิบห้า Pro เนี่ยตี
เออ
เป็นแบบอดีตตัวท็อปรุ่นเก่าอะแต่คุณได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
อ่า
ได้ไทเทเนียมด้วยนะ
เออ ใช่
และชิปเอาจริง เอ สิบเจ็ด Pro อะ เอ ไอ ก็ได้ใช้ แล้วก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ความเร็วความแรงนะ ไม่ได้แย่นะ
อือฮึ
กับราคาที่แบบมันห่างจากเนี้ย
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็อาจจะลงมาราคานี้หรือเปล่า มันก็ไม่แน่ใจ
ใช่เอาจริงอ่ะ ห่างกันไม่เยอะนะหลักประมาณแบบสามหมื่นแบบสามหมื่นกว่าๆอ่ะ
อาจจะสามหมื่น สามหมื่นหนึ่งกับสองหมื่นเก้า
โอ้โห
ได้ตัวโปรรถเก่าอะไรเงี้ยต้องลอง
เออ
ลองดูถ้ายังมีอยู่นะต้องถ้ายังมีอยู่นะ
อาจจะต้องรอดูนะอ่า
เออ ต้องไปเช็คๆกันได้ ประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการเอา
ครับ
สิบห้า หรือกับ สิบหก ตัวเนี้ยที่เป็นรุ่นใหม่เอามาชนกันในแง่ของสเปค
ครับ สเปค
นะครับ ไล่ดูเลย ลองดูเลยทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างเนาะแตกต่างกันยังไง
อืม
อันไหนคุ้มกว่ากันในตามความเห็นของทุกคน
ครับ
มาแชร์กันได้เลยนะครับ มาเล่าให้สู่กันฟังได้ว่าแต่ละเขาเห็นของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง อันนี้คุ้ม อันนี้ไม่คุ้ม ผมมองว่าอันนี้มากกว่า ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลย ฝากด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนคนอื่นจะได้แวะเข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
อือฮึ
เราเปิด open ให้ทุกคนได้ได้คอมเมนต์ได้อยู่แล้วนะครับนะยังไงถ้าได้เครื่องจริงกันมานะครับผมอีกทีนึงคือเขาเปิดให้ขายกันจริงๆยี่สิบ
ใช่แล้ว ครับผม ยี่สิบ
นะยี่สิบ
ครับ
กันยานี้
อืม
เดี๋ยวยังไงรอดูคลิปจากอาตี๋รีวิวได้เลยนะครับ ทั้งใน YouTube เอ่ยรวมไปถึงในฝั่งของ TikTok อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันสั้นมันง่ายมันไว
TikTok ครับ มันสั้นมันสั้นนะครับ
รวมไปถึงในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวด้วย
อ๋อแล้วก็อาจจะเจอกันในแบบ YouTube Short ด้วยช่วง
ฝากด้วยนะฮะก็ฝากดูได้ทั้งหลายๆช่องทางของอาตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับผมฝากด้วยนะติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอครับผม
ครับ พี่อาร์มครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
iPhone sixteen is amazing.